กะหรี่ปั๊บในออสเตรเลียเนี่ยคนนิยมกินมากๆเลยนะคะ มีขายทั้งในร้านอาหารไทย อาหารจีน อาหารอินเดียนะ แต่การปรุงรสของไส้กะหรี่ปั๊บเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ชุดนี้เราทำสำหรับเด็กค่ะ รสชาติก็จะไม่เผ็ด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กฝรั่งเนี่ยเขาจะทานเผ็ดไม่ได้เลยนะคะ มาติดตามดูขั้นตอนวิธีการทำได้เลยนะคะ มันฝรั่งกับมันหวานปอกเปลือกแล้วก็หั่น มันหั่นหั่นไป หั่นแล้วก็ต้ม
หั่นแล้วก็ต้ม
ต้มสุกแล้วก็เอามาผัด
ใช่แล้ว
อันนี้ก็คือมันฝรั่งมันหวานญี่ปุ่นแล้วก็ถั่วพีค่ะ ต้มให้สุกพร้อมๆกันเลย แล้วก็พักไว้ก่อน ผัดหอมหัวใหญ่กับสามเกลอให้หอมเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะใส่ผงกะหรี่ผัดรวมลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมดมาผัดรวมกันนะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะมีรสชาติของเขาเองนะ มีความกลมกล่อม มีความหวานนิดนึงอยู่แล้ว เราเพียงแต่ปรุงด้วยเกลือเท่านั้นเองนะคะ ก็จะได้ไส้กะหรี่ปั๊บอันนี้เหมาะสำหรับเด็กด้วยนะคะ ทีนี้ก็มาเตรียมแป้งสำหรับห่อ ซึ่งแป้งนี้เป็นแป้งสำเร็จรูปอยู่แล้วค่ะ แผ่นกะหรี่ปั๊บ แผ่นพับ แผ่นพับ
พัฟ
พับ
พัฟ
พับ
นั่นแหละ คราวนี้
คือแผ่นแช่แข็ง
แผ่นแช่แข็งนี่แหละ ตอนนี้มันยังนี่อยู่ คราวนี้
เขามีแป้งแล้วก็มีกระดาษรองไว้ใช่ไหม
เราลองไม่งั้นมันจะติดกันนะเขาต้องเห็นว่า
เออ กัน กันติด
กันมันติดกันอย่างเงี้ย
อืม
คราวนี้เวลาที่เราจะตัดเราก็ต้องตัดทั้งแผ่นกระดาษไม่งั้นมันจะติดกันเลย
ตัดทั้งแผ่นกระดาษแล้วตัดให้มันได้ขนาดเท่าๆกัน
คราวนี้ คราวนี้ก็คือ คราวนี้ก็คือมันจะประมาณว่า challenge มาก ต้องมีตัวช่วยส่วน
ตัดเป็นสามเหลี่ยมเหรอ
แต่เป็นสี่เหลี่ยมนี่แหละแต่ว่าเป็นสามส่วน อันนี้เก้าครึ่ง ก็เก้าครึ่งก็เอาประมาณสามนิดๆละกัน สามนิดๆก็หกนิดๆทำไมดีอะ
เอาปากกามาวง
ประมาณเท่านี้ หก นิดๆประมาณเท่านี้
วัดสเกลขนาดนั้น
ไม่งั้นมันก็จะไม่เท่ากันเนาะ
ไม่วัดเดี๋ยวมันไม่ตรงนะเวลาขีดลงมา
คิดถึงถ้าอันนี้มันจะมันจะขาดไหมลองดูดิยังไม่เคยทำ
ยิ่งกว่าขาดอีก
สิ แต่เราไม่ถนัดไง แค่นี้ เราถนัดอันนี้ ขาดไหมขาดโอเค
แบ่งแป้งให้ได้ขนาดเท่าๆกัน
โอเคขาดแล้วนะ เออคือคือ
ก็จับวางซ้อนกัน
ทีนี้มันจะหลายชั้นเกินมันจะขาดไหม
ที
เหมือนเดิม สามนิดนิด ขาดไหมขาดไหม หลายชั้นเกิน ประมาณว่าก็มักง่ายเนาะ ขาดอยู่ เราต้องการคนบรรยาย <laughs> คราวนี้ก็มาดูที่ว่ามันไม่ต้องเท่ากันก็ได้แต่ให้มันใกล้เคียงอะเนาะ ชิ้นนึงก็จะมาอย่างนี้
เราก็ได้เยอะแล้วนี่
ก็ใกล้เคียงอยู่เนาะ
โหได้เยอะมากเลยนะนี่
อืมสามแผ่นแผ่นหนึ่งได้เก้าอัน เก้าสามยี่สิบเจ็ดใช่ไหม อันนี้ยี่สิบเจ็ดก้อนโอเคใกล้เคียงกันแค่นั้นแหละไม่ต้องเท่ากัน
ทำกะหรี่ปั๊บเนี่ย
ใกล้เคียงกันเป๊ะ
ถ้า ถ้าท่องสูตรคูณไม่ได้นี่มันทำไม่ได้เลยนะ
ๆทำไม่ได้
อืม
ยิ่งถ้าอ่านอ่านสเกลไม้บรรทัดไม่เป็นก็ <laughs> ตัดไม่ได้
วัดไม่เป็นแล้วก็ตัดไม่ได้เลยนะนี่
อือฮึ
อ๋อมันต้องใช้ฝีมือหลายอย่างเนาะต้องจบคณิตศาสตร์
บอกเราแค่ว่า เขียนสูตรให้ฉันนะทำอะไรเนี่ยถ้าเขียนสูตรให้แล้วเธอ ไม่รู้จักวิธีการทำเดี๋ยวก็ทำไม่ได้เหมือนเดิมนั่นแหละ จะเอาไปทำไม
เขียนสูตรให้ก็ท่องสูตรคูณเองไม่ได้
อืม
เสร็จเลย
ก็ทำให้เป็นอยู่ดี
อืม นี่วิทย์คณิตนะไม่ใช่ศิลป์วิทย์คณิต อ้าว
ศิลปศิลปะ
ส
coming next
สไลด์ มันสไลด์ออกมา ถ้าทำกะหรี่ปั๊บได้ก็ไปตัดเสื้อผ้าเป็น
ไออาชีพหากินของคนมาออสเตรเลียนะคะ ถ้าคุณนำอันนี้ได้ ไปรับจ้างห่อกะหรี่พับที่ร้านอาหารไทยได้เลย
อ้าวตายแล้วนี่เป็นนี่เป็น อาชีพเหรอเนี่ย
อาชีพค่ะ
โอ้ยต้องเดี๋ยวตั้งใจต้องตั้งใจหน่อยนึกว่าทำเล่นๆ ตั้งใจหน่อยไหม
ถ้าทำ ชิ้นนี้ตัดทีละแถวดีกว่า มันหนาเกิน มันหนาเกิน ตัดทีละแถว เริ่มแรก นี่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าทำเป็นมาตั้งแต่เกิดนะ อันนี้ก็เรียนมาจากร้านอาหารเหมือนกันค่ะ ประสบการณ์จากการทำร้านอาหารไทย ประมาณว่า
อ๋อไม่ได้คิดเอง
ไม่ได้คิดเอง ทุกอย่างมาจากการเรียนรู้มาจากประสบการณ์
อืม เอาละสิเราจะต้องมา หาประสบการณ์ซะแล้วตอน วัยหลังเกษียณต้องมาหากับประสบการณ์ที่นี่ซะแล้ว
โอเค
มีหลายอย่างที่เรายังไม่เคยรู้เราต้องเริ่มเรียนรู้ใหม่แล้วสิเนี่ย เฮ้ยเรานึกว่าเรารู้มาเยอะแล้ว รู้ไม่หมดนะนี่
สิ่งที่
นึกว่ารู้มาเยอะ
สิ่งที่รู้มาเยอะบางที
ใช้งานไม่ได้แล้ว
<laughs> บางทีมันใช้งานไม่ได้
รู้มาเยอะใช้งานไม่ได้แล้วนี่
ว่าแต่ทำไมเราใช้มีดเล็กนี่ทำไมเราไม่ใช้มีดใหญ่
มัน บางทีมันความรู้เบื้องต้น อันนี้เป็นความรู้พื้นฐานเบื้องต้น แต่เราก้าวข้ามมันไปแล้ว
ทำไมเราไม่ใช้มีดใหญ่ เผื่อมันจะคมขึ้น
มันจะหมดอยู่แล้วไง มันจะเสร็จอยู่แล้วไง ก็เลยใช้มีดอะไรก็ได้
ลองมีดใหญ่ดิมันจะเร็วขึ้นไหมมันจะคมขึ้นไหม อันไหนมันจะคมที่สุดเอาอันใหญ่ที่สุดเลยแล้วกัน ปรากฏว่ามันไม่ถนัดอะ <laughs> คือความถนัดไปเนาะ
มันวิ่งหนี
จะมาบอกว่าทำไมคุณไม่ใช้อันนั้นอันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับความถนัดด้วยเหมือนกันนะ
ขั้นตอนการห่อ
แผ่นอย่างเงี้ยเราจะเก็บเอาไว้
เก็บแผ่นเอาไว้เพื่อไม่ให้มันติดกัน เอาไว้รอง
นี่เราจะทำขนาดมินินะคะเราทำให้เด็กๆอ่ะ ไส้ก็จะประมาณ
มี บอกว่าทำให้เด็กๆก็มีเสียงเด็ก
เด็กเด็กรอแล้วหิวแล้วอย่างเงี้ยโอเค
เด็กจริง
ก็จะประมาณเท่านี้ จากนั้นก็
เวลาที่พับก็พับเป็นสามเหลี่ยม จากสี่เหลี่ยมอ่ะเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็
ทำให้มันแน่นๆ
พับแป้งให้ ปิดให้สนิท ปิดแป้งให้สนิทปุ๊บ
ให้สนิท แล้วก็เริ่มจากมุมนี้
เสร็จแล้วก็พับ พับมุม ด้วยนิ้วโป้ง พับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้เป็นวิชาชีพหนึ่ง เป็นอีกวิชาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ อืม ก็คือกะหรี่ปั๊บ
อ้าวลืมห่อ เรียง
ก็จะห่อใบตองไว้ไม่ใช่ห่อกระดาษไว้
ถ้าสมมติว่าเรายังถ้ายังถ้าเรายังไม่อบทันทีเนาะ แล้วก็ห่อเอาไว้
อืม
ไปทำงานคราวนี้ อ้าว <laughs> ผิดแผ่นค่ะผิดแผ่นอ๋อเนาะ โอเคมันต้องเอาแผ่นอันนี้
แผ่นแช่เย็นเย็น
เอาแผ่นอันนี้ เรียนเรียนทำกะหรี่ปั๊บไปเงี้ยแทนที่จะเรียนนะจะใช้เครื่องมือซะงั้น
ก็ สนใจ สนใจอาชีพ ถ้านิ้วไม่ล็อกซะก่อน
เผื่อเผื่อได้ทำมาหากิน
อาจจะได้ทำมาหากิน กับอาชีพนี้ อาชีพห่อขนม ร้านไทย อุ้ยอันนี้ลืม
อ่าเยอะเกินนั่นน่ะมันแพ็บไม่ได้
ไม่ใช่ลืมกดให้มันเป็นบ่อ
อืม
ลืมกดให้มันเป็นหลุมๆ
เนี่ยกดลงตอนนี้ก็ได้ยังได้อยู่แต่ว่าไส้มันเยอะเกิน
กดให้มันเป็นหลุมๆลงไป อันนี้เป็นเครื่อง จะบอกว่าของพวกนี้คนจีนคนญี่ปุ่นฉลาดมาก
เขาออกแบบมาให้
ทำให้หมด
เด็กๆก็ทำได้ แต่ปารู้ว่าคนนี้ยังอยู่สมัย อ่า
วางไม่ตรงนะ แต่วางไม่ตรงก็ไม่สนหรอกเพราะว่า
เราจะ
ถึงมันจะล้นมาแต่ว่ามันก็เต็มมันก็เต็มรูปแบบของมันอยู่ พับเสร็จแล้วก็
<laughs> ไม่ออกจ้า
อย่าคิดว่ามันจะง่ายนะเอ้ามัน
อย่าคิดว่าง่ายนะคะ
มันแบบตูดมันออกไหม
เยอะเกิน ประมาณอ้อเนาะ
เออไม่ใช่ง่ายอ่ะเออ
ไม่ใช่ง่ายเลย
ถ้าไม่เคยถ้าถ้าไม่ลงมือทำอย่าอย่าได้พูดไปเลยนะ
เออ
ถ้าไม่ลงมือทำอย่าคิดว่าอันนั้นก็ง่ายอันนี้ก็ง่ายไม่ใช่นะ โหยากอ่ะ
เฮ้ยเห็นเห็นเขาทำง่ายๆว่างั้น
เห็นเขาทำปุบปับปุบปับ แต่คือกดลงไปแล้วมันดึงไม่ออกไง มันก็ ล้นมาทางก้นมันละ อันนี้ไม่รอดนะคะอันนี้ไม่รอดนะ ไม่รอดนะไม่ได้นะแบบนี้ อย่าคิดว่ามีเครื่องแล้วจะง่ายนะเห็นเห็นในคลิปเขาทำนะปุบปับปุบปับนะ มันดึงไม่ออกอ่ะ มันดึงไม่ออกอันนี้จะเสียไปหรือเปล่านี่ อันนี้ขอกินเองนะเนี่ยไปโชว์กับคนอื่นไม่ได้ละ ห่อยังไงให้สวย ให้สวยดูดีดูงาม
มาลองทำด้วยมืออาจจะดีกว่าใช้เครื่องมือนะ ใส่ไส้แล้วก็พับแป้ง ปิดบีบแป้งปิดให้สนิทเลยนะคะ
ปิดแป้งให้สนิท
แล้วเริ่มพับจากมุม ด้านซ้ายมาขวานะคะ คนสอนอาจจะสอนขวาไปซ้ายนะ อันนี้ถนัดซ้ายไปขวามากกว่า
จะสวยไหมเนี่ย
โอ้โหทำสวยกว่าอาจารย์อีกอ่ะ แล้วได้เทคนิคดีกว่าอาจารย์ด้วยนะไหนดูดิ อ๋อพับหางลงไปนิดนึงพับไปพับเก็บด้านหลังนั่นแหละโอ้โห สุดยอดสุดยอด แจ่มมากค่ะ
เรียงแบบนี้นะคะเข้าเตาอบอย่าให้เขาชิดกันมากนะเพราะเวลาที่เขาสุกเขา โดนความร้อนเนี่ยจะมีความพองขึ้นมาอีกนิดนึง
อบสุกแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ